คุณหมู่
โอ้หมู่
โอ้ยหมู่เพิ่นเพิ่นมาพอเพิ่นเพิ่น
หมู่เพิ่นมาพ้อกัน
เพิ่นมาพอกันกุมารมาพอกันแล้ว
กุมารมาพ้อกัน
เออกุมารมาพ่อกันแล้วครับตอนนี้
กุมารมาพอกันแล้วกุมารมาพอกันแล้ว
กุมารสองกุมาร
เราเดินทางมา
กุมารมาพอกันแล้ว
เพิ่นบอกว่าสิไปหาเรา
อ่ามีหมู่แล้วมาพอกันมาเห็นกันกอดกันปับๆเลย
อีพ่อบ่พาไป
อ่า
กุมารสองกุมาร
ขอว่าไปดีไก่
อืม
มันโดนไปทีหนึ่ง
ขอบคุณครับ
กุมารกำลัง
โอ้กุมาร
กินเอ็มร้อยกันแล้วนี่
กำลัง
กินน้ำแดง
กำลังเจอเพื่อน
เจอเพื่อนเก่า
กำลังกำลังเจอเพื่อน
ขอเลขกับกุมารหนะครับ
เออนี่แหละจะมาเลยกับ
มา ให้กุมาร
บ่
กุมาร
มาเลย
สิมาเอาเลขกับกุมารบ่นี่
เออ
อืม
อ๋อ
มาเอาโศก
เอาสู่กับ
มาเอาโชค
พี่น้องกันแน่
กุมาร
กับกุมารกุมาร
มีไร
โอ้กุมาร
ขอโชคหน่อยครับ
ผู้ใด
โอ้กุมารกินน้ำแดงใหญ่เลย
กินน้ำแดง
โอ้ย
อืม
ทรง
บ่ต้องห่วงแล้ว
อืม
กุมารหิวน้ำแดงอันนมบ่กุมาร
กุมาร กุมารกุมารดีใจจนไห้
โอ้ยเพิ่นมาพอกันโดนๆมาพอแต่หนึงเด้
ค่ะ
เออ
อืม
กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพจช่องพลังวันนี้ได้เดินทางมาที่อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษหากุมารกุมารอย่างน้อ
กุมารหิวน้ำแดง
บ่ได้พอกันโดนก็คือหากันติล่ะ
คิดฮอดกัน
พูนเลขรถ
กุมาร
คือหากันติล่ะ
เรื่องเลขรถสองห้าห้าสี่กุมารซื้อหยังน้อค่ะ
อิ่มแล้วบ่ครับผม
ซื้อกุมารหยังน้อค่ะ
กุมารอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วครับ
โอ้ยกุมารดีใจเลยมาเจอกุมาร
อ๋อกุมารดีใจแฮง
โอ้
กุมารพี่มาเจอกุมารน้องเนาะ
กุมารพี่มาเจอกุมารน้องบ่อ๋อ
โอ้
กุมารคนนั้นกุมารน้องได้บ่
ครับ
เออ
บ่
คนนี้กุมารพี่
กุมารพี่เสื้อสีฟ้ากุมารพี่
แม่นผู้ยื่นกอด
อืม
แขนยาวกุมารน้อง
อันใดกุมารน้อง ผู้ผู้คือน้อง
นู่นคนแขนยาวเนี่ย
เสื้อแขนยาวกุมารน้อง
ครับ
แม่นคนนี้พี่
คนนี้พี่
คนนี้น้อง
ครับ
น้อง อ๋อ
ผู้น้อยเกิดก่อนนั่นจักหน่อยแน่
อืม
อืม
เป็นที
แต่กันว่า
ผู้เกิดหลังนั่น
ตามันกับ
เกิด เกิดกิน
ผู้นี้ไปหูหูปูก่อนผู้น้อง
อืมเอาพาขึ้นบ้าน
ตาพากุมารพี่
พากันขึ้นบ้าน
ขึ้นบ้านปะ
พากันขึ้นบ้านอ่า
เราตามไปดูครับ
พ่อพ่อพาไปซั่นน่ะ
อืมพ่อบ่พาไป
เราพาไป
อืมง่วงเนี่ยได้บ่ได้ไป
พี่กับกุมารน้อง
กุมารผู้พี่ผู้น้องสมาขอ
ไปครับ
เลขนำ
ไม่ครับ ไปเล่นน้ำมาครับ
ห้วยเป็นหยังยังไปเล่นน้ำ
แต่กี้ผมไปกอกมา
ไปกับอีพ่อครับ
บ่ โอ้ไปหาปลาบ่
ครับ
ได้บ่
ได้ครับ
มาต้มให้ปูกินแหน่นะ
ครับ
อีปูอยากกินข้าวแล้วเด้อยากกินต้มปลา
อืม อืม ปู่อยากกินต้มปลานำเพิ่นไปหาปลาอยู่ห้วยบ่ อยู่หนองบ่
ครับ
อ๋อ
ได้หลายบ่
ได้เยอะครับ
บ่
กุมารเทาะกุมารน้อยบ่ย้านกับพิงโคบ่ จับกับปิ้งเนี่ยมันสิว่างูเด้เนาะ
อิ่มแล้วครับอิ่มแล้วครับ
ยิ้มแล้วบ่
อิ่มแล้วครับ
ครับ ให้โชคให้ลาภที่น้ออิ่มแล้วน้อ
อืม
มา
อีปูพาพี่น้องมาขอโชคได้นี่ ขอโชคขอลาภ
อืม
ครับ
กุมารรู้เนาะ
อืมกุมารมีหูแก้วตาทิพย์เด้
เออ
เออกุมารมีหูเขียวตาทิพย์
เออ
อย่าบ่มาบอกครับ
ขอย่าติย่าบ่มาบอกเพิ่นว่า
บ่
เอิ้นเลาก็มาก็ได้ตั่ว
เอิ้นย่ามาก็ได้ตั่ว
เอิ้นยามาก็ได้
ว่าปู่มาถึงบ้านแล้ว
อืมปูก็มาว่าซั่น
เตี้ยบอกหนึ่งหกครับ
บ่
หนึ่งหก
หนึ่งหก
อย่าบอกหนึ่งหกโอ้ยเขียนเขียนเขียนปากกาปากกา
อืม
สามโตเลย
บ่เห็นครับ
บ่เห็นเลย
บ่เห็น
สามตัวบ่เห็น
ขอย่าให้แหน่ครับ
โอ๊ยเกือบตก
กุมารโพธิ์ศรีสุวรรณ
สิบหกสิบหกวันครู
กุมารโพธิ์ศรีสุวรรณ
สิบหกวันครู
ฮะ
อีพ่อที่อีพ่อว่าอีพ่อ
มาเด็กส่วนโตมา
อีพ่อบอกว่ามันร้อน
ถามปู่อยู่ว่าเป็นหยังบุญส่งคือบ่ไปหา
อีโตบอกว่าอีพ่อว่าไปอีพ่อบอกว่า มันดึกแล้วพ่อว่าพ่อว่ามันดึกแล้วบ่ไปยามมื้อวันอีพ่อบอกว่ามันร้อน
อืม
งานขึ้นเครื่อง
อืม
ขึ้นก้อนก็แจ้งขึ้นก้อนก็แจ้งแจ้งไปทุกคืนไปนี่เด้อโอ้เป็นดอกเกลือแก้วที่เป็นเดือนกว่าว่ะมันจะแจ้งไปเมื่อไรก็แจ้งไปเมื่อไรแจ้งเมื่อคืนก็ที่สี่มา
อืม
โอ้
ไปบ้านใด
เมื่อคืนผมไปบึงบูนแล้วก็ไปวันนี้เต้แล้วก็มา น้องหงอกแล้วก็มา
บ่
มาบันเยิงผู้ฝ่าย
บ่ได้ไปมันเข่งบ่
มันเที่ยงผมไปมันเที่ยงหมู่เขาอยู่หันเลยบ่ได้ไป
บ่
สิไปหยัง
เล่นงานศพ
โอ้เรื่องงานศพ
แม่น
อืม ขอสามตัวหน่อยครับกุมารครับ
ซอยอีปูแหน่
อืม
ขอสามตัวแหน่
ไปครับ
สิบหก
อืมเดี๋ยว
สองตัวได้สิบหก
รอ รอสามตัวบ่
รอสามตัวครับ
ไม่เห็นครับ
บ่เห็นเลย
บ่เห็น
ครับ
สิได้แต่สองตัวละมั้งนี่
ได้ตัวสองตัวหรอมั้ง ขอหญ้าเบิ่งครับ
นั่งไก่ปูครับไปปูนั่งเลยครับ
ปูนางนี่เอออ่า
ปูปูไปนั่งน้ำบ่
อ่า
โอ้ยอีปูมาสิได้ออก พ่อน้ำ
ปู่
เนาะ
เออโทรทัศน์อีกแล้วเนาะปูนี่เนาะ
เออออกรายการบ่
บ่แม่น
จำเป็นแล้ว
เสียให้เขาจ้องกันทิ้นปูแล้วบ่
ช่องกฐินปู่
มันก็จะเห็นเห็นแต่แต่ละบาทดิ
เขาจ้องเขาจ้องมานี่แล้วก็สิ
จ้องกับจ้องสร้างคนต่อว่าเท่าเหล่าเนาะ
เอ้ย
ไปโดนมันสิลำบาก
จำเป็นเด้อติ
จำเป็นแล้วเนาะครับครับ
ปูมานั่งใกล้แล้วก็บอกปูที่
บอกเลขปู่แหน่
บอกปูมา นั่นเอ้ยฮักอีปูก็บอกอีปูที่
อืม
สามตัว
พอได้ใส่ได้จ่ายไปแต่แต่ทำบุญเนี่ยเนาะ
เออ แม่น
อืม
เห็นบ่ในเฮือนบ่แล้วอยู่นี่
เออพอได้เฮ็ดเรือนเฮ็ดหยัง
บอกอีปูโลด
ช่วยกันตั่ว
อีปูบอกมาหาอีพ่อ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 ได้สามโตครับ
บ่
ถามอีพ่อเพิ่นครับ
โอ้ย บ่ของบุญทรงบ่บอกอีพ่อ
นั่น นำโชคนำโชคบอกพ่อครับ
โอ้นำโชคซื้อนำโชค
อืม
ครับนำโชคบอกอีพ่อ
อืม
ซื้อซื้องวดก่อนมันออกซื้องวดก่อนมันมาออกงวดนี้
ครับ นำโชคบอกอีพ่อ
ซื้อหนึ่งหนึ่ง ซื้อหนึ่งหนึ่งออกเมื่อคืน
อ๋อกุมารนำ
มัน
นำ
โชค
ผลมาออกเมื่อคืน
โชคบอกอีพ่อ
บอกเล่า
ออกว่า
สองหนึ่งห้าครับนำโชค
สองหนึ่งห้า
สองหนึ่งห้า
ครับ
สองหนึ่งห้าอ๋อ
อ๋อ
อีพ่อเอ้ยอีพ่อซื้อครับ
สองหนึ่ง
สองหนึ่งห้า
เลขไทยได้บ่แม่นเลขลาว
หนึ่งห้า
ผมซื้อผมซื้อสองหนึ่งหา
บ่
อาจจะซื้อหาสองหนึ่ง
อืม
ห้าสองหนึ่ง ห้าสองหนึ่ง สองหนึ่งห้า ห้าสองหนึ่ง กลับกัน
อันนี้เลขไทยบ่ครับ มาที่สิบหกเด้อครับ
มา มาคร
เลขัเล่าวที่มันที่มัน
บ
เลขลาวเออ
ออกไปแล้ว ที่มันออกไปแล้ว
อืม
บัดออกมาแล้วว่าผมซื้อน้อย
อืม
ถือถืออยู่ทั้งตัวทั้งเก่ง
ขอ ขอไทย
ขอเลขไทยหนะ
บ่
ทั้งสองตัวนำ
ครับ
ขอเลขไทยเฮาหน่อยนะ
ออกมืออื่นนี้ค่ะ
มื้ออื่นเองจะออกเนาะ
ออกมืออื่น
อืมมันมันจ่อมือนี่นะ
หกเก้าศูนย์ครับ
หกเก้าศูนย์
หกเก้าศูนย์มื้ออื่น
อืม
ครับ
โอ้หกเก้า
มืออื่นไหน
โอ้ มื้ออื่น มื้ออื่นนี่หกเก้าศูนย์เนาะ
ครับ
ครับ
เก้าศูนย์
อืม
อืมมันแม่นบ่ล่ะ
หกเก้าศูนย์แม่นบ่นี่
แม่นบ่ล่ะ
บอกกันถือได้
อืม
เออ
เดี๋ยวตัวปูได้
เออตูปูได้ปูสิบ่มาหาได้บัดนี้
อืม อือฮึ
กันตัวปูปูบ่มาหาจักเทื่อเลยบัดนี้
อืม
มาครับ
มาค่ะ
อืม ปลิวไปแล้ว ปลิวไปแล้ว หกเก้าศูนย์
สามตัวตรงๆเด้อกุมารเด้อ
มาดูครับ
ออกแท้ตัว
เก้าศูนย์กับหนึ่งหก
ออกแท้ตั่วหกเก้าศูนย์นี่
หกเก้าศูนย์กับหนึ่งหกเนาะ
อีพ่อ เยอะครับ
โอ้ยพ่อยังเยอะได้บ่
ครับ
โอ
อืม้ พ่อได้เงินเยอะ
ได้เงินเยอะเงินซื้อถูกหวยหรือเงินอิหยังคือบ่แบ่งให้ปู่ใช้แหน่
เออ
อืม
ได้เงินเยอะ
กินโตบ่มีครับ
ๆนำอีพ่อหั้นแหล้ว มันมาบอกแต่อีพ่อผู้เดียวบัดนี้ปู่แล้วบ่บอก
หกเก้าศูนย์
เก้าศูนย์กับหนึ่งหก
กับหนึ่งหก มีอีกบ่ส่ำนี้บ่ครับ
อืม
คันถูก
ถาม
ปู่สิมาหาอีกเด้อให้ถูกได้
มันมาใกล้โพดเนาะ
มาใกล้จะได้นี่มันใกล้ๆ
อืม มาแต่สุรินทร์
นี่หมู่เพิ่นก็มาแต่สุรินทร์นี่
ครับ
นี่จะมาบอกแล้วไปพอดีเลย
อืม
มันก็ไปอุทุมพร
บ่
คือให้ถือเด้อกุมารมื้ออื่นนี่ถามตัวตรงๆนี่แหม
เออเอามื้ออื่นนี่เองไหน
หกเก้าศูนย์
หนึ่งหก
กับหนึ่งหก
ครับ
ไปนั่งข้างๆ
เอออะ
เออ อ่ากุมาร ครับ เลขสิออกบ่ตัวนี้นี่ตัวที่ให้นี่
อ่า
อือฮึ
ซื้อก็ซื้อกันละเออ
อืม
หลายเหรออายุเหรอ
เบิ่นหน้ามาทางพี่
เปิดดาวมาสักทีเบิ้ง
นี่เลขตัวนี้เป็นจั่งใดเลขนี่
เออมาทางพี่
นี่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 ให้เพิ่นแหน่มันเป็นจั่งใดมันสิออกบ่
ถือถือเบิ้งครับ
สิเป็นตาออกบ่ครับนี่กุมาร
เออ พิจารณาดีๆเบิ้ง
พิจารณาเบิ่ง
พอครับ
ออกครับ ตัวนี้แหละเนาะ
อ่ายกยกขึ้นถือยกขึ้นให้เพิ่น
เออยกขึ้นให้เพิ่นเบิ่งแหน่
ย่อย่อคืนให้เขาเบิ้งแน่เอออะ
เบิ่ง ถือยกขึ้น
ฮะ
บ่ถือ
ว่าถือ
บ่ยกบ่ถือ
ว่ายก
ก็มีเลขหกศูนย์โอ้หกเก้าศูนย์กับหนึ่งหก
หกเก้าศูนย์
ครับ
หก
ครับกับกุมาร กุมาร กุมารอย่างน้อนี่น้อ
ชื่อ
นำโชคครับ
กุมารนำโชค
กุมารนำโชค
ครับ
ครับผมกุมารนำโชคเนาะ
จังหวัดศรีสะเกษเนาะ โอเคแล้วก็การทอดสุด
อะ
แค่นี้สวัสดีครับ
อะขอบคุณกุมารหลายครับเด้อครับเด้อ
ขอบคุณกุมารหลายครับ
ที่ให้โชคให้ลาภ
ค่ะสามตัวตรงๆเด้อกุมารเด้อ
สามโต หก
มื้ออื่น
เก้าศูนย์กับหนึ่งหก
พอได้ปลดหนี้ปลดสินนำเขาแหน่.